นิพนธ์เตรียมขึ้นศาลย้ำไม่ได้ทุจริตไม่จ่ายเงินเพราะไม่มีการฮั้วประมูลขอบคุณทุกกำลังใจยืนยันไม่ทิ้งประชาธิปัตย์ นายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าศาลอาญาทุจริตนัดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้หลังจากเลื่อนนัดจากวันที่ ห้า กันยายนโดยขอบคุณทุกกำลังใจหลังจากลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อแสดงสปิริตของนักการเมืองในการเตรียมการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในเรื่องของการฮั้วประมูลรถอบจ.สงขลาซึ่งที่ผ่านมาก็อธิบายถึงรายละเอียดทุกขั้นตอนหมดแล้วทั้งข้อกฎหมายข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับกรณีนี้ทางนี้ขอให้สบายใจว่าทางปปช.ได้ชี้มูลตนฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ชี้มูลว่ามีการทุจริตก็คล้ายกับเรื่องของบริษัทฟ้องกทมไม่จ่ายเงินเรื่องของรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่เป็นเรื่องทางแพ่งซึ่งก็ยังต่อสู้กันอยู่ไม่มีเจตนากระทำความผิดเพราะมีเรื่องร้องเรียนว่าการซื้อรถมีทุจริตโดยเฉพาะการยื้อเรื่องของการขยายระยะเวลานั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายดังนั้นคนที่มาซื้อซองหลังหมดการขยายระยะเวลาแล้วจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายในการซื้อซองประมูลจึงไม่มีสิทธิ์มาประมูลจนในที่สุดมีคนร้องว่ามีการฮั้วประมูลซึ่งก็เป็นความจริงเพราะผู้ชนะประมูลไปฮั้วกับบริษัทผีที่อยู่ต่างประเทศรวมถึงการออกเอกสารปลอมจนถึงตอนนี้ผู้ฮั้วประมูลมีทั้งหมดสามคนตำรวจสั่งฟ้องหมดแล้วใช้เอกสารปลอมมีการฮั้วประมูลซึ่งบริษัทผู้ฮั้วประมูลขณะนี้ได้หนีออกนอกประเทศไปเกือบหมดแล้วบางคนก็ถูกฟ้องบางคนถูกคุมขังดังนั้นการที่ตนไม่จ่ายจึงมีเหตุผลว่าทำไมถึงไม่จ่ายเพราะมีการฮั้วประมูลเกิดขึ้นเมื่อเดินหน้าต่อสู้คดีจึงไม่อยากใช้ตำแหน่งนี้มาต่อสู้คดีและเหตุผลที่ลาออกนั้นถือว่าเป็นศักดิ์ศรีทางการเมืองเพราะพรรคประชาธิปัตย์ถือในเรื่องของการเมืองที่สุจริตตนจึงไม่อยากยึดติดอยู่กับตำแหน่งรัฐมนตรีและจะไม่เอาตำแหน่งรัฐมนตรีไปสู้คดีในชั้นศาลแต่จะขอสู้คดีในฐานะประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งและในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ขอยืนยันว่าไม่ทิ้งพรรคประชาธิปัตย์อย่างแน่นอน ต่อกันที่กระทรวงศึกษาธิการข่าวห่วงน้ำท่วมหลายจังหวัดโรงเรียนหลายแห่งเสียหายหวั่นกระทบเรื่องการเปิดภาคเรียนที่สองเตรียมหารือช่วยเหลือเด็กนักเรียนคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะถึงสถานการณ์น้ำท่วมสูงในหลายจังหวัดโดยบอกว่าขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมสูงในหลายจังหวัดยังคงน่าเป็นห่วงซึ่งบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากรวมไปถึงสถานศึกษาเองก็ได้รับความเสียหายด้วยเช่นเดียวกันขณะเดียวกันก็จะเริ่มเปิดภาคเรียนกันแล้วในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณสองสัปดาห์โดยส่วนตัวคาดว่าในบางจังหวัดที่มีน้ำท่วมสูงอาจจะคลี่คลายลงได้ในเวลาที่เหลืออยู่และก็สามารถเปิดภาคเรียนได้ตามปกติทางนี้คุณหญิงกัลยากล่าวต่อนะคะว่าในส่วนของบางจังหวัดที่สถานการณ์น้ำยังไม่สามารถคลี่คลายลงได้ทันเปิดภาคเรียนทางกระทรวงศึกษาธิการก็จะมีการหารือกันอีกครั้งว่าจะต้องดำเนินการช่วยเหลือเด็กนักเรียนอย่างไรต่อไป ส่วนอยุธยาน้ำท่วมตอนนี้ขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นนะคะเป็น สิบห้า จาก สิบหก อำเภอแล้วก็ได้รับผลกระทบไปเกือบ แปดหมื่น ครัวเรือนนายกฤษแก้วทองหลางหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ขณะนี้จังหวัดมีสถานการณ์อุทกภัยบ้านเรือนได้รับผลกระทบ สิบห้า อำเภอ หนึ่งร้อยหกสิบ ตำบล หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน เจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดสิบสาม ครัวเรือนค่ะพื้นที่ทางการเกษตรกว่า หนึ่งหมื่น ไร่รวมถึงบ่อปลากระชังโคกระบือโบราณสถานนอกเกาะเมืองหลายแห่งแต่เบื้องต้นยังไม่กระทบโครงสร้างส่วนโบราณสถานสำคัญสำคัญภายในเกาะเมืองอยุธยาก็ป้องกันขั้นสูงสุดค่ะยังสามารถท่องเที่ยวได้ตามปกติเพราะที่ผ่านมาหลายหน่วยงานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพเยี่ยมผู้ป่วยผู้สูงอายุผู้พิการในหลายพื้นที่พร้อมกันนี้ยังได้ดำเนินการส่งมอบเครื่องจักรกลสาธารณภัยให้กับพื้นที่ที่ประสบภัยเรือท้องแบนรวมถึงรถในการขนย้ายผู้ประสบภัยเรื่องของเต็นท์ที่นอนและก็เรือพายจำนวนหนึ่งด้วยส่วนอุตุเองก็ยังคงเตือนนะคะพายุเนสาททางประเทศไทยตอนบนมีฝนเล็กน้อยค่ะมีอากาศเย็นลงลมแรงภาคใต้จะมีฝนตกหนักขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นอุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสสำหรับร่องมรสุมก็ยังคงพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางค่ะประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมทะเลอันดามันตอนกลางในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ก็พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นด้วยทำให้ภาคใต้เจอฝนตกต่อเนื่องและก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งค่ะขอให้ประชาชนระมัดระวังนะคะคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยค่ะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะส่วนทะเลอันดามันเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ไปก่อนค่ะทางนี้พายุไต้ฝุ่นเนสาดค่ะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีนซึ่งคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนผ่านตอนใต้ของเกาะไหหลำและเคลื่อนเข้าสู่บริเวณอ่าวตังเกียประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมในขณะที่ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้จะทำให้พายุอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วค่ะประเทศไทยตอนบนก็จะมีฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นในบางแห่งช่วงนี้กรุงเทพปริมณฑลวันนี้อากาศเย็นในตอนเช้านะคะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะไปดูต่อกันที่ประเด็นทางเศรษฐกิจค่ะรัฐบาลพลิกโฉมประเทศไทยสู่เศรษฐกิจใหม่เสริมสร้างสถานะไทยฮับลงทุนระดับภูมิภาคปักธงเจ็ดหมุดหมายแห่งอนาคตนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองค่ะปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าในการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือบอร์ด บี โอ ไอ ครั้งล่าสุดนะคะที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้เห็นชอบร่างยุทธศาสตร์การส่งเสริมการลงทุน ห้า ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะเพื่อปรับโครงสร้างไปสู่เศรษฐกิจใหม่เพิ่มความสามารถทางการแข่งขันเสริมสร้างสถานะของไทยในฐานะศูนย์กลางทางธุรกิจการค้าและโลจิสติกส์ระดับภูมิภาคโดยนายกรัฐมนตรีนะคะเน้นย้ำถึงความสำคัญในการเดินหน้าส่งเสริมการลงทุนอย่างรอบด้านทั้งการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงให้ทันต่อสถานการณ์และความท้าทายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและอนาคตเพื่อให้ดำเนินการได้ตามแผนและเป้าหมายที่กำหนดไว้ซึ่งร่างยุทธศาสตร์ส่งเสริมการลงทุนฉบับนี้นะคะก็จะมุ่งเสริมสร้างการลงทุนเพื่อปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศตามแนวคิดหลักสามประการนะคะก็คือ หนึ่ง Innovative ค่ะเป็นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ สอง Competitive ค่ะเป็นเศรษฐกิจที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันสามารถปรับตัวได้เร็วและสร้างการเติบโตสูงและ สาม Inclusive เป็นเศรษฐกิจที่คำนึงถึงความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมและสังคมรวมถึงการสร้างโอกาสลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางนี้สำนักงาน บี โอ ไอ นะคะจะใช้เครื่องมือสำคัญสามด้านเพื่อขับเคลื่อนเจ็ดหมุดหมายค่ะให้บรรลุผลสำเร็จนั่นคือสิทธิประโยชน์ทั้งภาษีและไม่ใช่ภาษีการบริการแบบครบวงจรทั้งก่อนและหลังการลงทุนการสร้างระบบนิเวศการปรับปรุงกฎระเบียบให้เอื้อต่อการลงทุนค่ะซึ่งจากสถานการณ์ปัจจุบันค่ะที่โลกกำลังเผชิญทั้งความท้าทายรัฐบาลมุ่งมั่นที่จะพัฒนายุทธศาสตร์ส่งเสริมการลงทุนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงเสริมความสามารถในการแข่งขันกับต่างประเทศช่วยนำประเทศไทยให้เข้าสู่เศรษฐกิจใหม่โดยหากดูสถิติคำขอรับการส่งเสริมการลงทุนก็จะเห็นถึงสัญญาที่ชัดเจนในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านี้จะมีกระแสการลงทุนเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญซึ่งก็จะช่วยให้ประเทศไทยเดินหน้าไปได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ ปิดท้ายกันที่ตำรวจขอศาลออกหมายจับหลังเทียนทะเลค่ะยกพวกทำร้ายคู่อริในพูลวิลล่าหรูกลางเมืองพัทยา พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรรวมถึงตำรวจที่เกี่ยวข้องนะคะออกหมายจับหลังเทียนทะเลแก๊งยาเสพติดที่ไปยกพวกทำร้ายคู่อริในวิลล่ากลางเมืองพัทยาโดยบอกว่าตอนนี้รู้เบาะแสทุกคนแล้วโดยจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะพบว่าเป็นพูลวิลล่าขนาดใหญ่นะคะสไตล์รีสอร์ทมีห้องพักถึงยี่สิบห้องที่จอดรถด้านหน้านะคะพบรถยนต์สามคันถูกอาวุธปืนยิงที่ล้อหลังด้านซ้ายสองคันและก็ล้อหน้าด้านซ้ายอีกหนึ่งคันพบหัวกระสุนปืนหนึ่งหัวปลอกกระสุนปืนสามปลอกตกอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่านะคะว่าคนในวิลล่ามีทั้งหมดสิบแปดคนเดินทางมาจากกรุงเทพไปพักผ่อนโดยก่อนเกิดเหตุค่ะทุกคนก็หลับไหลนะคะระหว่างนั้นคนร้ายซึ่งนั่งรถตู้หรูป้ายแดงเข้ามาจอดที่หน้าพูลวิลล่าค่ะแล้วก็บุกเข้ามาภายในบ้านโดยถืออาวุธปืนเข้ามาด้วยก่อนที่จะถามหาบุคคลตามที่อยู่ในรูปในมือถือที่กลุ่มชายฉกรรจ์นำมาแล้วยึดโทรศัพท์มือถือคนในวิลล่าไปค่ะขู่ห้ามแจ้งตำรวจจากนั้นก็พาตัวเพื่อนชายในกลุ่มห้าคนเข้าไปในห้องน้ำเพื่อถามหาคนในรูปอีกครั้งแล้วใช้อาวุธปืนตบตีทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บค่ะและเมื่อไม่พบเป้าหมายที่ต้องการคนร้ายก็ใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่รถที่จอดด้านหน้าพูลวิลล่าแล้วก็ขับหนีไปค่ะ หลังเกิดเหตุตำรวจก็กระจายกำลังกันออกค้นหาแบบปูพรมเลยค่ะเนื่องจากว่าได้รับเบาะแสว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเดียวกับหลังเทียนทะเลนะคะซึ่งมีส่วนพัวพันกับเรื่องการค้ายาเสพติดและตอนนี้ก็มีการออกหมายจับเรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News